ผมข้าวโพดจากดีห้าสิบห้ารีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ อ่า อีพีวิเคราะห์ก่อนเกม
ครับ
วันนี้มากันช่วงกลางสัปดาห์เนาะ
อ่าวิธีการเกม ครับอือฮึ
อ่า เราอัดกันวันพุธก็คือคืนนี้เลย
ครับ ใช่ครับ
อ่า ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เรียกว่าสัปดาห์นี้มีนัดกลางสัปดาห์
ครับ
อ่ะ
ครับ
คืนนี้ก็เป็นของผมก่อน แมนยูเจอ
ครับ
เชลซี
เออ
อ่ะ แล้วเดี๋ยวเริ่ม วันนี้ วันนี้สลับกันมั่ง เดี๋ยวเริ่มฝั่งผมก่อน
เอาได้เลยได้เลย
อ่า
ครับ
โอเค ก็วันนี้แมนยูเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพบเชลซีก็ถือว่าสถานการณ์ทีมช่วงนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
อืม ครับ
เออ หลังจากที่เมื่อวานก็มีเขาเรียกว่า press conference ก็คือหมายถึงเหมือนกับแบบการแถลงข่าวก่อนเกมอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ปรากฏว่าแมนยูนี่แบนผู้สื่อข่าวไปสี่สำนัก สามหรือสี่สำนักเนี่ยแหละ
อ๋อ อ่าเห็นข่าวอยู่นะครับครับ
เออ เออ หลังจากที่นักข่าวไปเขียนลงประมาณว่าแบบ อ่า ตอนนี้เทนฮากอะเสียเหมือนกับแบบสูญเสียห้องแต่งตัว
อ๋อ เออเออ ครับ
เออ นั่นแหละ แมนยูเลย แบนซะเลย
โอ้โห
เออ ซึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวเท็จ แต่ว่าเทนฮากเขาก็ ก็ตาม ตามปกติอะเวลาแถลงข่าวก็ต้องปฏิเสธอยู่แล้ว บอกว่าเออ มัน มัน มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ซึ่งเขาบอกว่าตามข่าวก็บอกว่าเหมือนกับแบบตอนนี้มีนักเตะแมนยู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละที่ ที่ไม่ ไม่หนุนเทนฮาก
อืม
เออ ก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างงี้
อือหือ
ก็คืนนี้มาเจอเชลซีก็ต้องบอกว่า
อืม
เป็น เออ เพราะว่าจากนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้นิวคาสเซิลของข้าวโพดมา ลูกหนึ่ง
แหมสู้สู้สู้
เออ เออ แพ้มา หนึ่งศูนย์ นัดนี้
ครับ
อัปเดตผู้เล่นบาดเจ็บก็ ก็ยังคงเป็นเซตเดิม
อืม
เออก็ไม่ได้มีใครเจ็บเพิ่มจากนัดนิวคาสเซิล
ครับ
แต่ว่า
ครับ
คนที่ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นในนัดนิวคาสเซิลไม่ดีเลยก็คือแรดฟอร์ดกับมาซิยาล
อือฮึอือฮึ
ก็ต้องมาวัดใจว่าเกมนี้เทนฮากจะให้ลงต่อไหม
อืมครับผม
เพราะว่าเจอเชลซีต้องบอกว่าก็ ก็ถือว่าไม่หมู เชลซีนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะมา สามสอง
อืม ครับผม
และเกมนี้ก็เรียกว่าเกม เกมบุกของเชลซีก็ถือว่า ลาฮิมสเตอร์ลิงอะไรก็กำลังเล่นดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมาดูว่าแมนยูจะ
เออสเตอร์ลิงเล่นดีนะครับผม
เออ สเตอร์ลิงกำลังเล่นดี ก็มาต้องมาดูว่าแมนยูจะใช้ฟันบิสก้าหรือดาลั่ว
อืม เฮ้ย
<laughs> ในการประกบ เออ
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องมาดูว่าเกมนี้เทนฮากจะติดต่อเอาลุคชอยืนเซนเตอร์อีกหรือเปล่า
อ่า
เออ เพราะว่าจริงๆลุคชอเขาก็เหมาะกับแบ็กซ้ายมากกว่าเนาะไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เหมาะในการยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟ
อืม อือหือ
โอโอเค สิบเอ็ด คนแรกมาคาดการณ์อันนี้คาดการณ์จากผม
ครับผม
ไม่ได้เอาเทนฮากนะ
<chuckles> ใช่ครับผม
คือเรียกว่าเอาแบบฉบับอยากอยากให้ลงแล้วกัน
ฮะฮะ
อ่ะประตูก็คงเหมือนเดิมแล้วครับเทนฮากก็คงไม่ drop ไม่ drop โอนาน่าโอนาน่าคงลงเหมือนเดิม
ครับ อือหือ
แบ็คขวาก็คงคิดว่าให้วันบิสซาก้าลงก่อนดีกว่าเพราะดาโลลงไม่ไม่น่าประกบอยู่
ครับผม
เออแบ็คซ้ายก็อยากให้กลับไปใช้ลุคชอลุคชอไปยืนแบ็คซ้ายเหมือนเดิม
อ่ะ ครับผม
ส่วนเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยก็จริงๆก็อยากให้เป็นแม็กควายจับคู่กับลินเดเลิฟ
อือหือ
อ่าทั้งที่จริงๆจริงๆใจผมอะอยากให้วารานคู่แม็กควายมากกว่าแต่ก็เข้าใจสไตล์เทนฮากว่าว่าแบบเป็นเท้าขวาทั้งคู่อะไรเงี้ยกลัวยืนด้วยกันแล้วอาจจะแบบ
เออ วาลาน ครับผม
ในการขึ้นเกมหรือ
อืม
เปิดครับ
ครับผม
ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางต้องบอกว่าสกอตแม็กโทมิเน่หลังๆยิงได้ก็จริงแต่ว่าฟอร์มไม่ดีอ่ะ
ครับ อืม
เกมนี้ผมอยากให้เป็นไมนูคู่อัมราบัตนะ
ไม่อ๋อครับ
เปลี่ยนดูมั่ง เออเป็นคอบบี้ไมนูคู่กับโซฟิยานอัมบาบัตไปเลย
อืม ครับ
อืม ก็ลองดูว่าแบบมิติเกมตรงกลางจะเป็นยังไง
อือฮึ
นะครับส่วน playmaker ก็คงเหมือนเดิมแหละมันมีอยู่ตัวเดียวอ่ะบรูโน่เฟอร์นันเดส
ดูดู ครับผม
เออ ส่วนข้างหน้าสามคนอ่ะถ้าใจผมนะผมอยากให้ drop ทั้งแรดฟอร์ดทั้งมาเซียล เพราะว่าเพราะว่าฟอร์มหลังๆไม่ดีเลย
อ่า ครับ
เออข้างหน้าก็คงอยากให้ทางขวาเป็นแอนโทนีทาง
อืม
ซ้าย เออแล้วก็หน้าส่วนหน้าตัวเป้าก็แน่นอนว่าเป็นฮอยลุน เพราะว่าหลังๆแอนโทนีก็ถือว่าก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มเล่นดีขึ้นแล้วไม่ไม่หมุนเหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่เป็นเดอะหมุนแล้ว
ครับผม อือฮึ ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าความอันตรายของเชลซีก็คงอยู่ที่เอ่อมิดฟิลด์กับตัวรุกเนี่ยแหละเออเอนโซเฟอร์นันเดสมอยเซสไคเซโดในการคุมตรงกลางก็ต้องมาดูว่าแมนยูมิดฟิลด์ตรงกลางจะเอาอยู่ไหม
<chuckles> อืม อืม อ่า ได้ อือฮึ
หรือเวลาออกปีกอีกคนหนึ่งที่น่ากลัวคือโคพาวเมอร์
โอ้ใช่ อืม
ดาวรุ่งจากเออที่ย้ายมาจากแมนซิตี้อ่ะเออพาวเมอร์ก็ถือว่าเป็นตัวอันตรายเลย
แมนซิตี้ ครับผม
แต่ว่านัดนี้โชคดีหน่อยว่าเชลซีไม่มีกัปตันอย่างคอนเนอร์กาแลเกอร์โดนใบแดงนัดนัดล่าสุด
อือฮึ โอ้โห
เออกลางก็เลยหายไปตัวหนึ่ง
อือฮึ
ก็เกมนี้ลูกเกมออกมาผมก็ว่าแมนยูเล่นในบ้านอ่ะถ้าไม่บุกใส่ก็ไม่คงไม่รู้จะยังไงแล้วแหละ
อ่าเปิดบุกเลยครับผม
อืม เออเปิดบุกแต่ว่าก็คงยังเป็นปัญหาเหมือนเดิมก็คือกองหน้าจะยิงได้ไหม
อืม
อืม ก็เลยให้ไปหนึ่งศูนย์พอแมนยูเฉือนเชลซ
โอเค ครับผม
ี
อ่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเก็บน่าจะเก็บสามคะแนนได้
ครับ
อืม
อือหือ
อ่ะกลับไปฝั่งนิวคาสเซิลกันบ้างของข้าวโพด
ครับผม
เล่นวันพรุ่งนี้เนอะ
อ่าฮะ ครับ
อืม
นะนะ
ครับ
ก็ไปของผมก็จะไปเจอเอเวอร์ตันนะครับผม อ่าฮะ
อ่าเจอกำลังทีมกำลังฟอร์มแรงแล้วเอเวอร์ตันน่ะ
ไปส่องดูมานี่โอ้โหเฮ้ยน่ากลัวนะไอ้แม็กนิวอย่างเงี้ยครับผม
อืม อ่า
ที่ เล่นปีกเนี่ยน่าจะเจอกับทิปเปียนะ แม็กนิว
ครับ
ครับผม
อ่าอดีตเด็กแมนยูนะนั่นน่ะแม็กนิวอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเล่นดีนะครับผมเออผมชอบเออดูแบบย้อนไปเรื่อยๆเฮ้ยแม็กนิวเขาโอเคทีเดียว
อืม อืม
อ่าแล้วก็
อืม
กองกองหน้าเขามีดูดูดูปูเล่ อ่าฮะ
อ่ามีอับดุลไลดูกูเล่เป็น playmaker เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก
เนี่ยเขาจะค่อยๆจ่ายบอลซ้ายกับขวาอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยใช้ได้
อืม
ครับผม หรือถ้ามี
อืม
ทาง
ครับ
ไอ้
มีคาเวิร์ดเลวินเป็นกองหน้าตัวเป้าเออ
คุณลูวิน คาเวิร์ดลูวินครับเออถ้ามีคาเวิร์ดลูวินเข้ามานี่อาจจะอื้อหือกองหน้าเขาน่าจะคมขึ้น
อืม ครับ
ครับอือฮึ
กันนัดนี้คุณเจอเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันมีอดีตเด็กแมนยูเยอะเลยอาจารย์ยังก็อยู่
ได้ <laughs> ยัง ครับผม
เออแอชลีย์ยังยืนเป็นแบ็คแล้วก็มีเจมส์การ์เนอร์เป็นมิดฟิลด์
อือฮึ อ่ะเจมส์กันเนอร์ก็เล่นยิงแถวสองได้ดีครับ
เออ ใช่เป็นมิดฟิลด์ตัวคุมเกม
อือฮึ
อ่าแล้วก็มีแจ็คแฮร์ริสันแจ็คแฮร์ริสันก็อันตรายปีกขวาเติมเกมดี
ครับ ครับ อืม
อืม อ่าโอเคอ่ะนิวคาสเซิลอัปเดตนักเตะบาดเจ็บหน่อยเป็นไงมั่งข่าวล่าสุด
เจ็บก็อือหือ นิกโป๊ปครับ พัก
เออประตูคุณ
แน่นอนครับยาวๆครับสี่เดือนแน่นอนแต่ก็มี
อืม ใช่ข่าวล่าสุดอมครับผม
ครับผมมีมีข่าวออกมาว่าจะเอาหลวงพี่เดย์
อ้าวคุณจะเซ็นอดีตเด็กผีเหรอ
อ่า เออ เฮ้ย ผมว่าเป็นแบบอือหือถ้ามานี่สุดยอดดีกว่านะ เออ
อืม
แต่ผมไป มีดูบัฟก้าอยู่ที่แบบเขาประตูที่ช่วยเรามานานมากผมก็อยากให้เขาโชว์ฝีมือบ้าง
อือหือ
นะครับ
ครับ
อือฮึ
อืม อ่าก็คิดว่า
ครับ อืม
ผ่าตัดไหล่เนาะ
ใช่ครับ
เออน่าจะพักประมาณสี่เดือน
ยาวเลยครับ
ช่วง ช่วงนี้ดูบัฟก้าก็ต้องโชว์ฟอร์มคาริอุสมือสอง
ใช่ ครับ
เออ
อืม
อ่าโอเคอ่ะนิวคาสเซิลเจอเอเวอร์ตันอ่ะสิบเอ็ดคนแรกคาดการณ์หน่อยครับ
อ่ะ ครับ สิบเอ็ดคนแรกน่าจะเป็นอ่านิกโป๊ปอ่ะไม่ใช่ครับอ่าเป็นดูบัฟก้า
เอ้ยโป๊ปลงไม่ได้แล้ว <laughs> เออดูบัฟก้า
<laughs> เป็นดูบัฟก้าครับ อ่าแล้วก็
อ่า
เซนเตอร์ครับเป็นปาเบนชาครับ
อือหือ
อือฮึแล้วก็ อ่าเป็นเซนเตอร์คู่ก็เป็นจามาลาเซล ครับแล้วก็ขวาครับเป็นกีฬาทิปเปีย
ครับผม
อ่าแบ็กซ้ายเป็น ลีลาเมนโต
อือหือ
ครับ แล้วก็ตรงเป็น
อืม
อ่าบูโน่กิมาไลท์ครับ อ่า
ครับ
ขวาเนี่ย เอาโจวิลล็อกลงมาด้วยมา
อ่ะโจวิลล็อก
ก็ดีนะเออ ครับผมแล้วก็เอาเป็นโจลิงตันครับ
ครับ โจลิงตัน
ครับ
อ่ะ
แล้วก็ส่วนหน้าตัวเป้าเราครับ
คุณไม่
อเล็กซานเดอร์อีซัคครับอือฮึ
อืม
ครับ แล้วก็
อืม
ทางขวา
โอเค
ทางขวาเป็นเอ่อเป็นมิเกลเมลอนครับ
ครับ
ทางซ้ายเป็นกอร์ดอนเหมือนเดิม
อืม
<laughs> ครับผม
อ่านั้นนี้อาจจะมีลุยส์ไมลี่ลงมาเปลี่ยนหรือเปล่า
ใช่
กำลังฟอร์มฮอตเลย
ครับไม่แน่ตรง
อืม
ไอ อ่าทางวิลล็อกอ่ะอาจจะเป็น
อืม
ลูอิสไมลี่ลงมาก็ได้ครับผม
อืม
อืม อืม
อืม
ครับ อืม
อืม
อ่ะ
ช่วงนี้ต้องบอกบอกว่าครับ
ก็ ครับ อ่าสกอร์ครับผม สกอร์
อ่า
สกอร์ผมให้ไป สามหนึ่งครับ
อ่านิวคาสเซิลบุกชนะเอเวอร์ตันสามหนึ่ง
ครับผม
โอเค
อืม
ก็ต้องบอกว่านัดนี้นิวคาสเซิลช่วงนี้ในนิวคาสเซิลเนี่ยแมนยูตัวเจ็บพอๆกันยาวมันหางว่าวเลย
ใช่ใช่ ครับ
อืม ก็ต้องมารอดูกันนะครับก็แต่ว่าช่วงนี้นัดกลางสัปดาห์มาดึกหน่อยเนาะ
โอ้ยดึกมากเลย <laughs> โอ้
เออ พรุ่งนี้นิวคาสเซิลก็รู้สึกก็ประมาณตีสองมั้งตีสองครึ่งมั้ง
ครับ ใช่ประมาณ
ใช่ไหม
ครับ
อืม โอเคช่วงนี้ก็นอนดึกดูบอลกันอีกแล้ว
ใส่ต้องนอนก่อนนะครับแล้วค่อยตื่นขึ้นมา
เออน่าจะต้องอย่างนั้นแล้วแหละนอนก่อนแล้วตื่นมาดู
ครับ
โอเคครับอ่านี่เป็นอี
ครับ
พี วิเคราะห์ก่อนเกมศึกพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์โอเคครับ
ครับ ครับผม อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคค
เจอกันใหม่ครับ
รับ